ยังไม่ได้ทำสมาธิก่อนที่จะขึ้นไปโชว์อะไรเงี้ยพี่ปูเคยปะคือแบบจับพลัดจับผลูเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นละขึ้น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 แล้วขึ้นไปแล้วมันก็ไอ้นี่ก็ไม่ดังไอ้นี่ก็ไม่ได้ยินพอไอ้ทุกอย่างก็ไม่พร้อมพะวงไปหมดปุ๊บเนี่ยเละเลย
ไอ้ไม่มีสมาธิแล้วเฮ้ยขึ้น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 เลยเนี่ยผมเคยพี่
ดีเลยนะ
ขึ้นไปขึ้นเพลงเรือเล็กคุณเราต้องฟัง ตึกเปาะตึกตึกเปาะ intro เสร็จละพอถึงท่อนร้องไม่มีคนร้อง เพราะว่าไอ้ตูนยังไม่ขึ้นเวทีเลย ไอ้ตูนแม่งยังอยู่บนห้องแต่งตัวเลย
เอา
อันนี้คือสรุปใครผิดวะ
คือทุกคนเหมือนที่พี่เหน่งพูดเลยพี่ ทุกคนไม่มีสมาธิกับตัวเองแต่จดจ่อที่เวลาเท่านั้น พอสมมติคิว3 ทุ่มทุกคนว่าเอา3 ทุ่มก็โกยโกยไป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 ไอเราก็นึกว่าเขาพร้อมแล้ว เราก็ขึ้นไปพี่ชัดก็ตึกป๊อกตึกแล้วพอถึงท่อนที่มันต้องเสียงลมคำรามไม่มีคนร้องก็หันไปไอ้เหี้ยไม่มีคนร้องแล้วพี่ชัดก็ตีเบาลงเลยตึก fade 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 แล้วผมก็เดินกลับ
พี่ใช่ป่ะคนดูอะร้องไห้
เฮ้ย
แล้วคนดูแม่งก็เงียบตามวงไปด้วย
เฮ้ยโคตร
เฮ้ยดีอ่ะโอ้
เฮ้ยเฮ้ยดีดีดี ทำบ่อยๆนะ Earthquake เนี่ยทำแบบนี้ให้พี่ดิวทิ้ง ไม่เห็นกระตาอยากเห็นกระตา
ไอ้ พี่
ขึ้นแม่งเลยแล้วก็ยุบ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 เราบอกว่า
ผมขอ
แล้วเล่น
แล้วก็จอยใหม่พร้อมหรือยัง
รวมพลชาวร็อก Earthquake Rock Concert Impact Arena เมืองทองธานี